ณ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานวันเด็กดี ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพิพัฒน์ศีลสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย เจ้าอาวาสวัดสันทรายมูลเป็นประธานสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพจะได้ถวายพานสักการะ ส่วนท่านประธานสงฆ์ได้ให้ศีล พร้อมกันนี้ผู้แทนนักเรียนจากโรงเรียนวัดร้องอ้อได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อ ความสำคัญของการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นคณะสงฆ์และนักเรียนทุกคนได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิ พร้อมกันนี้ได้รับมอบใบประกาศนียบัตร พร้อมทุนการศึกษา สนับสนุนสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ที่ได้ให้นักเรียนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และทำความดีสากล อันได้แก่ความสะอาด เป็นระเบียบ สุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลา และสมาธิ มาตลอดปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะคุณครูอาจารย์ เป็นผู้ดูแลในการทำกิจกรรม และพระอาจารย์นำสวดมนต์ในชั่วโมงกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาทุกสัปดาห์ และในโอกาสนี้พระครูพิพัฒน์ศีลสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย ได้กล่าวให้โอวาท ชื่นชมเด็กๆนักเรียนทุกคนที่มารวมตัวกันทำความดีในครั้งนี้ ได้เห็นว่าเด็กๆทุกโรงเรียนได้ทำกิจกรรมความดีมาตลอดทั้งปี เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะนอกจากเยาวชนจะต้องเรียนหนังสือให้เก่งแล้ว จะต้องเป็นเด็กดีด้วย อย่างน้อยต้องมีศีลห้า ก็ต้องขออนุโมทนาบุญต่อพระอาจารย์ คุณครู และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้จัดกิจกรรมการรวมตัวทำความดีเช่นนี้ขึ้นมา เพราะเยาวชนเหล่านี้จะเติบโตเป็นประชาชนที่ดี มีคุณภาพของประเทศชาติสืบต่อไป นอกจากนี้พระครูพิพัฒน์ศีลสังวรยังได้ชื่นชมนิทรรศการที่เด็กนักเรียนนำเสนอโครงการทำความดีของโรงเรียนต่างๆอีกด้วย ส่วนภาคเที่ยงนะครับ นักเรียนทุกคนผู้เป็นเยาวชนคนเก่งและดีก็ได้มีโอกาสอิ่มอร่อยกับอาหารและของหวาน โดยในภาพนะครับก็เป็นการนำเสนอนิทรรศการต่างๆของนักเรียนในสถานศึกษาที่มีการทำความดีร่วมกัน จากนั้นนะครับก็มีการอิ่มอร่อยนะครับกับอาหารและก็ของหวานนานาชนิด รวมถึงน้ำดื่มจากผู้ใหญ่ใจดีที่มาร่วมสนับสนุนกิจกรรมในวันนั้น พร้อมทั้งนะครับได้เข้าฐานกิจกรรมให้ความรู้และทักษะการอยู่ร่วมกัน และติดตามรับชมพุทธประวัตินะครับ และร่วมกันทำกิจกรรมความดีสากล จากพี่ๆสตาฟสถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ อาทิ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่มาช่วยกันจัดกิจกรรมให้น้องๆนักเรียนคนเก่งและดีในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง ช่วงท้ายนะครับก็เป็นกิจกรรมในการสันทนาการร่วมกันนะครับซึ่งน้องๆก็จะมีความสุขสดชื่นนะครับพร้อมด้วยฐานการเรียนรู้ต่างๆมากมายทำให้การเรียนรู้ความดีสากล การเรียนรู้พระพุทธศาสนาในมิติใหม่มีความสนุกสดชื่นและก็เบิกบาน และก็ช่วงท้ายนะครับก็มีการจับสลากของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นครับพระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิปโปท่านประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะครับในการจัดกิจกรรมได้กล่าวให้โอวาทและก็ยังได้นำน้องๆนักเรียนนั่งสมาธินึกถึงบุญและก็ความดีที่ร่วมกันทำมาตลอดทั้งปี และก็ในปีพุทธศักราช 2566 นะครับจะได้ตั้งใจและก็ตั้งปณิธานในการทำความดีตามแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดานั่นเองอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกภาคส่วนทั้งตามหลักบวรคือบ้านวัดโรงเรียนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ นี่คือภาพบรรยากาศกิจกรรมที่ธุดงคสถานล้านนาอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ